ตัวตึงฟุตบอลนะบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับเราเดินทางไปที่สนามเอติฮัดสเตเดียมกันเลยแล้วกันครับในศึกทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็ถือว่าเป็นคู่หยุดโลกเหมือนกันนะสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นครับอดีตแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอันดับที่ห้าของลีกครับค่ำคืนวันนี้ครับจะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับทีมอันดับที่หกของลีกนั่นเองนะคิกออฟเวลาสี่ทุ่มตรงนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ครับก็ต้องบอกเลยครับว่าผลงานนะสูสีกันมากๆนะมองยากครับสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้อดีตแชมป์เก่าครับก็ถือว่ามีผลงานและมาตรฐานทีมที่ดีครับในลีกฤดูกาลนี้จากโปรแกรมการแข่งขันครับยี่สิบสี่นัดที่ผ่านมานะเก็บชัยชนะไปสิบสองเสมอไหนเสมอกันไปห้าแพ้เจ็ดนะครับมีอยู่สี่สิบเอ็ดคะแนนนั่นเองครับสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะส่วนหน้าของผลงานในเกมลีกล่าสุดครับบุกไปแพ้ทางด้านอาร์เซนอลในเอมิเรตส์ครับไปแบบขาดลอยถึงห้าประตูต่อหนึ่งรวมถึงทางด้านของครับในรายการเวทียุโรปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับพวกเขาครับเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมครับโดนทางด้านของครับเรอัลมาดริดพลิกล็อกกลับมาชนะในช่วงนาทีบาทสามประตูต่อสองครับก็ถือว่ากำลังใจเนี่ยถดถอยเลยครับสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับส่วนในเรื่องของสภาพความพร้อมของทีมครับทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอลาวันนี้ครับสภาพความพร้อมเกือบเต็มร้อยจะขาดทางด้านของโรดี้รายเดียวที่มีอาการบาดเจ็บส่วนที่เหลือครับพร้อมลงสนามเต็มระบบครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของผู้รักษาประตูอย่างเอเดซอนแนวรับจะเป็นทางด้านของจอสโตนครับยืนคู่กับทางด้านของลูเบนดีอาร์ครับทางด้านของวิงแบ็กสองฝั่งครับจะเป็นทางด้านของเจ้าหนูครับอ่าลูโกลูอิสนั่นเองแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นทางด้านของจัสโกกวาดิโออันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแบกเหมือนกันในช่วงนี้ในเกมรับแล้วก็เติมเกมลุกได้ด้วยครับสำหรับทางด้านของจัสโกกวาดิโอนะส่วนมิดฟิลด์แดนกลางวันนี้ครับมาเตโอโควาซิชครับกับทางด้านของแบร์นาโดซินวาแล้วก็ทางด้านของนะครับแนวลุกจะเป็นทางด้านของโอมาร์มาสมูททางด้านของชาวินโยฝั่งซ้ายเป็นด้านของฟิลโฟเดนหน้าเป้าจะใช้ทางด้านของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับที่จะพร้อมลงล่าตาข่ายในเกมนี้นั่นเองจะพบกับทางด้านทีมผู้มาเยือนอย่างด้านสาลิกาดงนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวอันดับหกของลีกนั่นเองครับก็ถือว่าผลงานครับเทียบเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับจากการชนะสิบสองเสมอไหนเสมอกันไปห้าแพ้เจ็ดมีสี่สิบเอ็ดคะแนนเท่ากันครับแต่ผลงานเกมลีกล่าสุดครับทางด้านของนิวคาสเซิลครับก็เพิ่งแพ้คาบ้านให้กับทางด้านเจ้าสัวน้อยฟูแลมครับในเซนต์เจมส์ปาร์คมาหนึ่งประตูต่อสองเลยครับวันนี้ในเรื่องของสภาพความพร้อมของทีมครับจะขาดนักเตะหน้าเดิมๆครับไม่ว่าจะเป็นจามาลลาเซลฮาวิบาร์แล้วก็ทางด้านของโจลิงตันครับที่เหลือพร้อมลงสนามเต็มระบบครับ line up เนี่ยจะประมาณนี้เลยครับสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลมาในระบบ สี่ สาม สาม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดูบัฟก้าครับยืนเฝ้าเสาแนวรับจะเป็นฟาเบียนแชร์ครับยืนคู่กับแดนเบิร์นนั่นเองครับวิงแบ็กสองฝั่งครับลูอิสฮอลครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะเป็นทางด้านของลิสลาเมนโตนะส่วนทางด้านของมิดฟิลด์แดนกลางครับก็จะเป็นทางด้านของโจวิลล็อกนะครับทางด้านของซันโดโตนาลินะครับชาวอิตาลีแล้วก็ทางด้านของตัวชูโรงอย่างบูโนกิมาไลครับและสามประสานแนวรุกวันนี้ครับแอนโทนีกอร์ดอนครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นด้านของจาคอบเมอร์ฟี่และหน้าเป้าใช้งานทางด้านของหัวหอกชาวสวีเดนครับอย่างทางด้านอเล็กซานเดอร์อีซักนั่นเองครับดาวซัลโวประจำทีมครับพร้อมลงล่าตาข่ายในเกมนี้นั่นเองครับคู่นี้ครับสถิติการพบกันนะของทั้งสองทีมเกมนัดแรกครับในสนามเซนต์เจมส์ปาร์คปรากฏว่าเป็นนิวคาสเซิลครับที่สามารถแบ่งคะแนนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไปได้ถึงหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวครับตัวตึงฟุตบอลครับในค่ำคืนวันนี้ครับสื่อต่างประเทศยังหยิบยกให้กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกับเงื่อนไขวันนี้จะต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นครับเสมอไหนเสมอกันหรือว่าแพ้ ไม่โอเคนั่นเองครับปิดไฟราตรีสวัสดิ์เลยนะครับถ้าเราเจาะลึกไปแล้วครับถึงผลงานในลีกฤดูกาลนี้นะก็ต้องบอกเลยครับว่าดูสูสีกันมากๆครับแต่ผมบอกเลยนะว่าใครได้ติดตามระบบทีมของแมนซิตี้นะในช่วงนี้เนี่ยนะถึงแม้ว่าจะมีเกมรุกที่ดีก็ตามครับแต่เมื่อใดแล้วกันครับที่เกมรับเขาประมาทเขาจะโดนคู่แข่งทำประตูใส่ทันทีครับแล้วเวลาโดนเนี่ยโดนไหลเลยนะสำหรับทางด้านของแมนซิตี้ครับผมเชื่อว่าวันนี้แล้วกันครับด้วยผลงานของนิวคาสเซิลแล้วกันในช่วงหลังนะครับค่อนข้างที่มีผลงานที่คงเส้นคงวานะตามมาตรฐานของทีมเกมรุกจัดจ้านเกมรับเหนียวแน่นนะผมเชื่อว่าวันนี้นิวคาสเซิลตั้งรับรอสวน counter attack นะทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยครับเวลา counter attack กับทางด้านของอเล็กซานเดอร์อิซักจังหวะเดียวจากประตูเนี่ยเฟี้ยวๆเลยนะใครที่ได้ติดตามนะหลายจังหวะ นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนะดูบาฟก้าเนี่ยซัดขึ้นมาจังหวะเดียวนะแล้วก็เป็นแอนโทนีกอร์ดอนพักจังหวะหนึ่งนะให้กับอีซักแล้วก็ซัดแบบหนึ่งจังหวะนะพูดง่ายๆใช้ สองสาม จังหวะเนี่ยนะเป็นประตูเลยสำหรับนิวคาสเซิลผมมองว่าวันนี้นิวคาสเซิลจะ counter attack ครับพูดง่ายๆเลยครับและจะมีอย่างน้อยหนึ่งคะแนนนะครับให้กับแฟนบอลครับสาลิกาดงในค่ำคืนวันนี้ยังไงตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่สาลิกาดงนิวคาสเซิลค่ำคืนวันนี้การันตีหนึ่งคะแนนอย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะและนี่ก็คือตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ